สวัสดีค่ะเจ้าป้าเจ้า วันนี้ทำมาตกหน้าต่อปืนก้าสำสาค่ะ ตีเขาไม่ตาเจ้า เจ้าป้าเอาหลังสี่ซอกลงแต่กี้แม่เขาโต๊ะก็ได้อยู่ค่ะ แต่ว่าเจ้าป้าวางกำลังมา มาโต๊ะแตนแม่เขา แม่เขามาจากตังไม่จันว่ะค่ะ มาพอกำแรกเจ้าว่าเจ้าป้าจะได้ก็เจ้า ยกเจ้า เจ้าป้าได้ปลาซิวค่ะ ปลาซิวกับปลาเหี่ยวบองเจ้า สองตัวค่ะ ปลาขาวเจ้า เจ้าปลาได้ปลาสร้อยเจ้านี่ค่ะ ปลาสร้อยข้างลายเจ้า ตัวงามๆเลยค่ะ นี่เจ้าปลาสร้อยข้างลายค่ะ ยกเจ้า ปลาแว่นสองตัวเจ้า ยกเจ้าโอ๊ย เจ้าปลาได้ปลาสร้อยเจ้าสองตัวเลยค่ะ ยกเจ้า ปลาแว่นเจ้า ยกเจ้าโอ๊ย ปลาตะเพียนทรายเจ้า ยกเจ้าโอ๊ยโอ๊ยกระโดดไปหมดเลยเจ้า ได้ตัวเดียวค่ะ ตัวใหญ่เลยค่ะปลาสร้อยข้างลายเจ้า นี่ค่ะตัวใหญ่ขนาดเจ้า ยกเจ้า ปลาขาวป๊อกเจ้า ยกเจ้าโอ๊ยมาตันโอ๊ยเจ้าปลาได้ปลาสร้อยเจ้านี่ค่ะปลาสร้อยข้างลายเจ้าตัวงามๆเลยค่ะ
โอ้ เหมาะขนาดกำลังดี
นั่น
ตัวม้าเมื่อกี้นี่มันได้แล้วจะหลายนั่นน่ะ
กำลังมา
เออ สปาร์คนั่นน่ะมาคนเดียวมากี่คน
ยกเจ้าโอ๊ย
เออ ถ้ามาสองคนโอเค
ปลาซิวโอ๊ยเจ้าปลากระยาวสะเด็นหมดเลยเจ้าได้กุ้งตัวเดียวค่ะ
<laughs> จำมันน้อย กุ้งมีเหรอตัวได้
เออกุ้งนักขนาดละ
ไม่ออก
เออ เขาผ่านะอ่ะได้
ยกเจ้า
ปลาดุกจะนักเหรอ
ปลาแว่นเจ้า
อะ
ปลาดิกินนิดหน่อยเดียว
จ้ะ
นี่กับปลาดุก
นี่
ว่าไงคนสวย
ไปปิดบ้านเนาะ
ยกเจ้าโอ๊ย
โอ้ปลาไก่มามารับอ่ะ
ได้หลายตัวเลยค่ะปลาขาวเจ้า
น่ะกับอันเนี้ยมันผูกกำอ่ะ เมื่อกี้มันปึ้ง มันผูกเอา ขาน้องรอนหัว
ยกเจ้า ปลาแว่นเจ้าเก็บหมดเลยเจ้าตอนนี้
เก่งก็ตะวัน
ยกเจ้าโอ้ยจะปลาได้ปลาสร้อยเจ้า
ฮะ
จะปลาได้ปลาสร้อยข้างลายค่ะ ยกเจ้าโอ้ยปลาแว่นเจ้า ตัวใหญ่ขนาดค่ะปลาแว่น
วันซื้อหน่อปลาสร้อยโดดได้
ยกเจ้า ปลาแว่นกับกุ้งเจ้า
สามสิบสอง สามสิบสองอัน
สามสิบสอง โอ้หายไปห้า เดี๋ยวมาคอมาคืนมันจะลอง
ยกเจ้าโอ้ยจะปลาได้ปลาสร้อยเจ้า
ว้าย สร้อย มาเป็นกู้กันนี่
ปลาสร้อยกับกุ้งค่ะตัวงามขนาดเจ้า
ตากล้องช่องด้านในนี่รู้สึกเสียงดังเหรือเจ้าป้ากันนะ
<laughs> กองเชียร์จ้าเสียงดังกว่าเจ้าป้าเจ้า ยกเจ้า ปลาแว่นเจ้าปลาแว่นกับกุ้งเจ้า
เก็บเวลาสองเจ็ด
ยกเจ้า ปลาแว่นเจ้า ยกเจ้าโอ้ย เจ้าป้าได้ปลาสไตล์เจ้ากระโดดเลยค่ะปลาสไตล์ตัวใหญ่เลยค่ะ ยกเจ้า ปลาซิวเจ้า ยกเจ้าโอ้ย ปลาสร้อยเจ้าปลาสร้อยกับปลาแว่นค่ะ
ป่าไงลงน้ำนี่
ยกเจ้าโอ้ยจะไปได้ปลาสร้อยเจ้า
โอ้ปลาสร้อยลองทำแล้ว
ปลาสร้อยปลาแว่นเจ้าแล้วก็กุ้งค่ะ
ปลาสร้อยตัวนี้ในทอดกินล้ำหน่อย
แคลเซียมสูงอีก
สร้อยปลาสร้อย
ยกเจ้า โอ๊ย กระโดดไปหมดเลยเจ้า ปลาน้อย ปลาซิวได้สองตัวค่ะ โอ้ย จำจำคำเจ้า ได้ปลาซิวเจ้า ยกเจ้า โอ้ย เจ้าป้าได้ปลาสร้อยเจ้า สองตัวค่ะ ปลาสร้อยตัวใหญ่ กับปลาแว่นเจ้า นี่ค่ะ ปลาสร้อยตัวใหญ่เลยเจ้า ยกเจ้า โอ้ย ปลาสร้อยเจ้า ยกเจ้า ปลาซิวเจ้า มืดแล้วค่ะ จะมาหันแล้ว โอเคค่ะ จบคลิปนี้ก่อนเจ้า เพราะว่ามันมืดแล้วค่ะ ถ่ายบหันแล้วเจ้า ตอนเนี้ย <laughs> จะป้ามาแรงแล้วเจ้า มาพอหกโมงป่ายแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูผลสรุปป่าที่บ้านกันเจ้า โอเคค่ะ มาดูผลสรุปป่าของเจ้าป้ากันเจ้า เจ้าป้าปิ๊กบ้านมาค่ำแล้วค่ะ ป่าก็กำลังเข้าเจ้า ได้แต่ป่าตัวใหญ่ๆค่ะ แต่เกี้ยวอันสี่ซอกลง แล้วทีนี้มันแบบเข้าเจ้า ก็เลยเอาสามซอกลง สามซอกถึงจะได้เจ้า มาดูผลสรุปป่าของเจ้าป้ากันเจ้า โอเคค่ะ มาดูผลสรุปป่าของเจ้าป้าเจ้า เจ้าป้าได้สักกิโลนึงค่ะ แต่ได้ปลาตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ นี่ค่ะ จำหลังน้อย ปลาสร้อยกำลังล่องค่ะ แต่ว่ามันมืดแต่ก่อนยุงก็นักเจ้า ได้มาสักกิโลนึงอะค่ะ ปลาสร้อย ก็ได้หลายอยู่เพราะว่ามันตัวใหญ่ค่ะ เข้ากำสองกำตัวกำสองอย่างเงี้ยค่ะ เป็นปลาสร้อยงามๆเลยค่ะ ปลาสร้อยข้างลาย ปลาสไตปลาซิว ปลาแว่นกุ้งเจ้า โอเคค่ะ เจ้าคลิปนี้ก่อนนะเจ้า ไม่ได้ลงคลิปหลายวันแล้วเจ้าป้าไปตก แต่ว่าก็ได้อยู่แต่ มันถ่ายยากค่ะ มันจ้า เจ้าป้าก็เลยไม่ได้ถ่าย วันนี้ก็มาถ่ายตอนแรงแป๊บเดียวเองค่ะ ใช้เวลาสักประมาณ บ่ถึงชั่วโมงได้อะค่ะ เพราะว่าไปก็หกโมงป่ายแล้วค่ะ โอเค อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้เจ้าป้าด้วยนะเจ้า ขอบคุณนักๆเจ้าที่ติดตามรับชมช่องเจ้าป้า ขอบคุณเจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แล้วปะกันคลิปหน้าเจ้า